สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ้านเราบ้านไร่นะคะ กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้หลังจากที่เราได้ดินมาแล้วนะคะ ดินมาเนาะเราก็บอกกับเพื่อนๆไว้เนาะว่าดินเรา มันเป็นดินก้ามปูที่มันยุบไวค่ะ เนี่ยค่ะ มันยุบไว วันนี้เราก็เลยจะมาเติมดินกัน เติมดินเพิ่มธาตุอาหารให้มันค่ะ เร่งการเจริญเติบโตให้มันเนาะ ช่วยมันอีกทางนึงค่ะ ถึงว่าต้นมันจะเป็นต้นที่ โตเร็วทนโรค นะคะ แต่เราก็ต้องช่วยเขาเนาะ เราก็ต้องใส่ใจแล้วก็ดูแลเขาด้วย เนี่ยค่ะ เราก็ เพิ่มดินเพิ่มธาตุอาหารให้เขาค่ะ ดินที่เราได้ก็คือเป็นดินก้ามปูเนาะที่เราได้มาเดี๋ยวเราจะเติม ดินก้ามปูไป ค่ะนี่ค่ะต้น ชุดนี้เนาะก็เข้าเดือนที่4อะค่ะ ดินมันก็จะยุบแหละ ดินมันก็จะยุบแล้วค่ะ4 เดือน เราก็จะเติมให้มันเต็มค่ะ ส่วนดินนี่ค่ะ ดินก้ามปูหมัก มันจะมีส่วนผสมของขี้วัวด้วยนะคะ หมักขี้วัว เราเติมไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปเอาขี้วัวแล้วเราหมักเรียบร้อย ช่วงระยะเวลาของดินเราที่เราหมักนี่ก็คือ ช่วงหน้าฝนเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้โกยนะ พอหมดหน้าฝนเนี่ยดินมันแห้งก็สามารถ ใช้ได้แล้วค่ะ 3-4 เดือนนะ4 เดือนได้ โอเคค่ะเดี๋ยวเราใส่กันเลย นี่ค่ะทุกคนเราเติมดินเรียบร้อยแล้วค่ะ ดินก้ามปูหมักนะ ปุ๋ยที่ได้จากธรรมชาติ เขาบอกว่าเป็นปุ๋ยชั้นยอดจากธรรมชาตินะคะ ดินก้ามปูหมัก ทีนี้เราก็เติมไปแล้วค่ะ รอดู สัก2 อาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ดูนะคะว่าต้นมันโตขึ้น มากน้อยเท่าไหร่นะคะ ใส่เรียบร้อยทุกหลุม บางหลุมนี่ก็เขาดินเขาก็ยังไม่ยุบนะคะ แต่เราก็ใส่เหมือนเป็นปุ๋ยเนาะ ใส่เป็นปุ๋ยเหมือนเป็นปุ๋ยให้เขาอะค่ะ เพิ่มธาตุอาหารให้เขา เพิ่มเขาบอกว่าดินก้ามปูเนี่ยมันจะมีไนโตรเจนเยอะ เป็นพืชตระกูลถั่วนะคะ มันจะเยอะ มันก็เลย ทำให้ ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ เอาจริงๆแล้วอะมะนาวเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นดินก้ามปูก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ค่ะที่ทำให้ดินร่วน ดินร่วนๆเนี่ยค่ะ มะนาวชอบ น้ำผ่านๆเนาะถ้าน้ำขังนี่มะนาวไม่ชอบ มีหลายพื้นที่นะคะ ที่เราไปดูทาง YouTube เลยค่ะ เขาก็ไม่ได้ใช้ดินก้ามปูนะคะ เขามีสูตรหมักของเขาที่ทำให้ดินร่วนนะคะ คือมะนาวทุกสายพันธุ์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ ชอบดินร่วนหมดเลย ไม่ได้ชอบดินเหนียวไม่ได้ชอบ ดินทรายอะไรเลยนะคะ ชอบดินร่วน ทุกสายพันธุ์ ก็เลยบางลูกค้าบางท่านนะคะไปซื้อไปนะคะ ก็ บางท่านเขาบอกว่าหาดินก้ามปูยากนะคะแล้วก็แนะนำว่าดินอะไรก็ได้ค่ะ ที่ทำให้ดินร่วนนะเนาะ แต่ถ้าจะใช้ขุยมะพร้าวเนี่ยเราก็จะแนะนำให้หมักไว้สักหน่อยนึงเพราะว่าขุยมะพร้าวถ้าเอาไปใช้เลยอ่ะ มันจะมี สาร ยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นไม้ค่ะ ก็ถ้าจะใช้ก็หมักสักหน่อยก็ดีค่ะ เอาให้สารเขาเรียกว่าสารแทนนินนะคะ ให้มันออกไป สักหน่อยหนึ่งก็ดีนะคะ นะคะ เราก็ใส่แล้วเรียบร้อยอ๋อทีนี้เราจะมีขอคุยเรื่องกิ่งตกเกรดสักนิดนึงอะค่ะ กิ่งตกเกรดของที่นี่นะคะ ของที่ไร่เราเนาะ กิ่งตกเกรดของเราเนี่ยไม่ใช่กิ่งที่ ไม่สมบูรณ์นะคะ กิ่งตกเกรดของเราเป็นกิ่งที่มีลักษณะที่ไม่ยาวค่ะไม่คือกิ่งได้เกรดของเราเนี่ยก็คือเราตั้งไว้ที่ 80 ถึง 1 เมตรนะคะ 80 เนี่ยก็จะเป็นประมาณว่ากิ่งแขนเนาะกิ่งแขนที่เป็นพุ่ม ส่วนกิ่งกระโดงเนี่ยมันจะเกิน 1 เมตรอยู่แล้วค่ะ กิ่งกระโดงที่ไร่เรานะมันจะเกิน 1 เมตรอยู่แล้วค่ะ สูง กิ่งแขนก็จะเป็นกิ่งพุ่ม กิ่งพุ่มก็สูงประมาณ 80 เซนขึ้นไปนะคะนี่กิ่งที่ไม่ได้ตกเกรดนะคะ ส่วนกิ่งตกเกรดนี่ก็คือ ประมาณ 50 เซน 50 เซนนะคะ กิ่งตกเกรดอย่างดู กิ่งนี้ค่ะ กิ่งเนี้ยคือกิ่งตกเกรดของเรา แต่ความสมบูรณ์ของกิ่ง ไม่ได้ตกเกรดนะคะ ความสมบูรณ์ของกิ่งเราก็คือ มันพร้อม ไปถ้าไปชำเนี่ยมันออกดอกเลยนะคะ มันออกดอกได้เลย กิ่งสมบูรณ์ เพียงแค่ความสูงไม่ได้เท่านั้นเองนะคะ รากสมบูรณ์กิ่งสมบูรณ์หมดค่ะ กิ่งตกเกรดเรานะคะ ก็มีลูกค้าหลายท่านเหมือนกันนะคะ ที่ทำการจองไว้เนาะ จองกิ่งตกเกรดแล้วค่ะ ตอนนี้คือเราไม่มีขายหน้า งานเหมือนสมมติว่าเราส่งวันเสาร์เราตัดออกมามีกิ่งตกเกรด เราประกาศขายไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้มีคนจองไว้เยอะแล้วนะคะ กิ่งตกเกรด กิ่งตกเกรดก็จะเหมาะสำหรับ ลูกค้าที่ อยากลองเนาะอยากลองปลูกดูค่ะ ก็เราก็นี่ค่ะ เราก็แนะนำเนี่ยค่ะกิ่งตกเกรดก็ได้ค่ะ ถ้าจะลองปลูกเนาะ ในต้นทุนที่ไม่สูงมากนะคะ หลายท่านก็ทักเข้ามาว่าทำยังไงดีดอกมันออกแล้ว <laughs> กิ่งตกเกรดเราแนะนำเลยค่ะว่าต้อง เอาทิ้งนะคะ เด็ดดอกเด็ดลูกทิ้งไปเลยค่ะ ให้มันจะได้โตไวเนาะกิ่งตกเกรด แนะนำเลยค่ะว่าเด็ดดอกเด็ดลูกทิ้งไปเลย แล้วมันก็จะโตไว อย่างของที่เราปลูกเนี่ยค่ะ เนี่ยส่วนมากจะเป็นกิ่งตกเกรดทั้งหมดนะคะ เพราะว่ากิ่งที่ตามเกรดเนี่ยเราขายไปหมด ไม่ทันได้ชำนะคะ ส่วนมากตอนรุ่นแรกๆเนี่ยเราจะไม่ได้ขายกิ่งตกเกรดนะคะ เราก็เอากิ่งตกเกรดนี่แหละมาชำไว้ แล้วก็ปลูกเอง เนี่ยค่ะ4 เดือนนะคะ ส่วนมากนะคะ ส่วนมากเป็นกิ่งตกเกรด มันก็โตแล้วโตไวค่ะ เพราะว่าเราเด็ดดอกเด็ดลูกทิ้งหมดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามคลิปของเรานะคะ เราจะมี คลิปที่เด็ดดอกเด็ดลูกทิ้งค่ะ มันดกมากค่ะ มันออกเยอะมาก ออกดอกออกลูกเยอะมากค่ะ เด็ดได้เป็นกระป๋องกระป๋องเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เลยนี่แหละค่ะ นี่เป็นรุ่น ที่เราเด็ดดอกเด็ดลูกทิ้งนะคะ ก็คือแนะนำค่ะกิ่งตกเกรดถ้าลูกค้าท่านใดซื้อไปนี่ถ้าออกดอกออกลูกก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย แต่ถ้ากิ่ง ที่ได้เกรดอย่าง1 เมตรขึ้นไปกิ่งแขนที่มันออกดอกออกลูกแล้ว ลูกค้าจะลองไว้เหมือนที่ไร่เราก็ได้นะคะ หรือลูกค้าไม่อยากไว้ อยาก ให้มันโตไวก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ แต่ของเราก็จะเป็น เราจะไว้เฉพาะต้นที่เราปลูกโชว์เนาะ เพราะว่าต้นใหญ่ของเรามันไม่ได้มีเหมือนไร่คนอื่นเขาเลยค่ะ เรามีแต่ต้นเล็กๆ ซึ่งก็เนาะของเรามันก็ อย่างที่บอกเพิ่งเอาจริงเอาจังกับมันนะคะ เราก็เลยแค่เอาต้นไซส์ใหญ่เนี่ยทดลองปล่อยลูกค่ะ มันก็เนี่ยแหละค่ะ ปล่อยลูกโชว์ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่ามันดก ดกจริง นะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ใส่ ดินก้ามปูไปหมดไป5กระสอบนะคะ5กระสอบ6 5 30ต้นทุนเราวันนี้ก็300 บาทค่ะ เพราะว่าดินก้ามปูนี้ก็เป็นปุ๋ย อินทรีย์ชนิดหนึ่งนะคะ ปุ๋ยที่หมักจาก ซากพืชเนาะ เนี่ยค่ะ รอดู อีกสัก2 อาทิตย์ค่ะเดี๋ยวเราอัปเดต การเจริญเติบโตให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็วันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อย ใส่ดินเรียบร้อยแล้วก็มีคุยเรื่องกิ่งตกเกรดนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์ ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปเรานะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆมีอะไรที่อยากแนะนำแล้วก็ สอบถามอยากสอบถามอะไร เข้ามาสอบถามก็ได้นะคะทางเพจของเราก็ได้นะคะเพราะว่าเพจของเรานี้จะอัปเดตตลอดเวลานะคะ คลิป YouTube ก็ ไม่ได้อัปเดตทุกวันเนาะ นานๆก็จะถ่ายคลิปสักทีแต่ก็ไม่ได้นานมากค่ะแต่เราก็เช็คตลอดเวลาค่ะ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็เข้ามาคุยกันได้ค่ะ โอเคค่ะงั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ